ก็ หลายคนนะฮะ หลายคน <coughs> โทรมาปรึกษาหรือว่า มานั่งปรึกษากันนะฮะอยากทำเกษตร หลังเกษียณอายุนะอยากทำเกษตร <coughs> นะ หรือว่า อยากทำอาชีพเสริมอยากทำอาชีพเพิ่มเติม นะฮะ แล้วก็ เสียเงินเสียทองไปทุ่มเทเยอะแยะมากมายก่ายกองนะฮะเรียนรู้จากสื่อต่างๆ นะครับ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ฝันไว้สิ่งที่ รับรู้มาสิ่งที่เรียนมานะฮะ มัน ทำแล้วไม่ได้อย่างที่ เขาลงบทความกันหรือว่าที่ได้เรียนมาหรือที่ได้อ่านมานะฮะ มันเพราะอะไร นะฮะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยววันนี้ จะมาเคลียร์ จะมาเล่า สักอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อจะให้พวกเรา ได้บทเรียนไปคิดนะครับ การเกษตรเนี่ยมันอยู่ที่การทำดินไม่ได้อยู่ที่ซื้อหาอะไรมาใส่ นะครับดินดีเป็นดินที่มีสิ่งปกคลุม ดินที่มีสิ่งปกคลุม เป็นดินที่มีชีวิต ดินที่มีชีวิตเป็นดินที่มีพลัง พลังของดินเกิดจากชีวิตในดินพลังของดินคืออะไรพลังของดินก็คือภูมิแผ่นดินหรือ พระปรมาภิไธยของ <laughs> รัชกาลที่9ก็คือ ภูมิพลนะครับตอนนี้สิ่งที่ผมขอวกกลับมาที่ผมพูดเมื่อกี้นะฮะ พวกเราเวลาไปทำเกษตรเนี่ยพวกเรา ไม่ ได้พื้นฐานความรู้มาผิดๆหมดเลยนะฮะหลายคนนะฮะก็คิดว่าซื้อต้นไม้มาปลูกปุ๊บไปซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่ต้นไม้ก็งามแล้ว นะฮะก็จะได้ผลผลิตเท่านั้นเท่านี้เท่านู้นตามที่ บทความเขาลงหรือว่าตามที่เอกสารเขาให้มาหรือตามที่คำบอกเล่ามานะฮะซึ่ง มันผิดหมดทั้งวงการเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นทำไมผมถึงบอกว่าผิดหมดทั้งวงการ นะฮะเดิมนะฮะเดิมที่ผม เข้ามาทำเรื่องเกษตรเนี่ยผมก็เจอแบบที่พวกเราทุกคนเจอนั่นแหละฮะ จนกระทั่งมีวันหนึ่ง นะฮะ ผมมองแล้วว่าทำไมเอ๊ะทำเกษตรแล้วมันมีแต่ทรุดลงทรุดลงทรุดลง นะครับมันมีแต่ทรุดลงทรุดลงทรุดลง นะฮะแต่ สิ่งหนึ่งที่อันนี้ก็คือว่า หลายคนก็พยายามมองถึงวิธีการว่าโอเคมันมีวิธีอื่นไหมนะฮะก็พยายามไปปรับปรุงดิน นะฮะแล้วหลักการปรับปรุงดินก็ ทุกคนก็อันนี้หมดอย่างที่ดำเนินสะดวกนะฮะดำเนินสะดวกเนี่ยเวลาเขาปรับปรุงดินเขาทำไงรู้ป่ะฮะ ดึงน้ำในคลองร่องจีนเนี่ยดึงออกหมดเสร็จเพื่อขุดเกียร์ ร่องออกใหม่แล้วเสร็จแล้วก็เอา อินทรีย์วัตถุมาถมเช่นอะไรขุยมะพร้าวแกบดำแกบ สดนะฮะ นะครับ นะครับขี้ไก่แกบมาผสมขี้วัวลงเสร็จปุ๊บก็เอาดินเนี่ยกบลงไปแล้วก็คลุกเคล้าแล้วก็ทำเหมือนเดิม แล้วก็ บ่มน้ำ ซึ่ง เรื่องพวกนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผิด นะครับ ผิดหมดเลยนะฮะถ้าพวกเราเข้าใจสรีระของพืชพวกเราเข้าใจเรื่องหน้าดินพวกเราจะไม่ทำอย่างนั้นเป็นอันขาด บังเอิญนะฮะผมได้อาจารย์ที่ค่อนข้างให้เหตุและผลผมนะฮะ ท่านอาจารย์ประวัติเนี่ยกับอาจารย์ดร.นิรันดร์ สิงหพุตาเนี่ย ท่านเป็นคนชี้ให้ผมมองเห็นถึงหลักการเรื่องที่ผมพูดเมื่อกี้ก็คือการเกษตรอยู่ที่การทำดินไม่ได้อยู่ที่ซื้อหาอะไรมาใส่ นะฮะสิ่งแรกนะฮะ ผมไปเปิด คู่มือของ กรมพัฒนาที่ดินนะครับ ที่แจกนะฮะ กรมพัฒนาที่ดินเขาก็เขียนให้เห็นนะว่าเวลาเราขุดหน้าดินลงไป เพื่อจะมองดินชั้นของดิน นะฮะชั้นของดินเนี่ยดินที่มันอุดมสมบูรณ์มันอยู่ที่ผิวดินทั้งหมดเลย มันอยู่ที่ผิวดินทั้งหมดเลย นะฮะเพราะฉะนั้น ก็แสดงว่าชั้นล่างเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปทำให้มันดินสมบูรณ์ นะฮะประกอบกับเรื่องที่สอง นะฮะบังเอิญผมไปเห็น ร้านขาย ผมไปเจอไม้ใหญ่ที่ เง่าไม้ที่ตามร้านที่เขาขายกันอยู่ มันมีแต่เง่าที่ทรงที่แผ่รากแผ่เป็นทรงจาน ไม่มีรากที่แผ่ไปตามแบบที่ในแบบที่ตำราเราเรียนอยู่นะฮะก็คือรากแก้วรากกิ่ง รากแขนง และรากฝอยไม่ใช่อย่างนั้น นะฮะ รากทุกอย่างพอลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็แผ่กว้างมา แผ่กว้างออกมาพอแผ่กว้างออกมาปั๊บเนี่ยนะฮะมันก็กางออกมานะฮะ นั่นก็คือจิ๊กซอว์ตัวที่สองที่ผม ได้จากความรู้ นะครับเรื่องที่สาม ก็คือ ในตำราเขาบ่งบอกว่าต้นไม้ทุกส่วนต้องหายใจเอง นะครับ เนื่องจากว่าทุกส่วนของพืชเนี่ยมันต้องหายใจเอา ออกซิเจนเข้าไปใช้ นะครับหายใจออกซิเจนเข้าไปใช้นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นทุกส่วนของพืชแม้กระทั่งรากก็ต้องหายใจเองเพราะฉะนั้นถ้ารากลงลึกมันไม่มีออกซิเจน นะฮะเราลองนึกถึงหน้าฝนนะฮะน้ำใต้ดินมันดันขึ้นสูง นะครับเพราะฉะนั้นรากอยู่ไม่ได้ รากอยู่ไม่ได้นะฮะนี่คือจิ๊กซอว์ตัวที่3นะครับ แล้วก็ ชั้นของผิวดินเท่านั้นที่จะมีออกซิเจนอยู่ นะฮะมากพอที่จะพืชที่อาศัยอยู่ นะครับเนี่ยเรื่องเหล่านี้นะฮะ มันไปตรงกับตำราที่อาจารย์ประวัติสอนผมว่าเฮ้ยอย่าให้ตำราพาทำงาน นะฮะเพราะตำราบอกว่าเฮ้ยรากเนี่ยมันทุกอย่างลงไปมีรากแก้วรากอย่างทุกคนไปจำอย่างนั้นไปหมดเลย นะฮะ10 กว่าปีที่แล้วถึง20 ปีที่แล้วที่ผมพูดเรื่องนี้ว่ารากพืช แผ่กว้างนะฮะไม่เป็นทรงนี้ ผมกลายเป็นตัวตลก นะฮะ ทุกคนบอกผมบ้า นะครับแล้วตัวที่3นะครับ ผมไปเห็น ในป่า นะครับในป่า นะครับใบไม้ทับถมกันเต็มไปหมดเลยต้นไม้เขียว อุดมสมบูรณ์ นะฮะ นะครับแต่ ผมไปดูที่ ถ้ามันเป็นป่าดิบมันจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นป่า ป่าเปิดอีกแบบหนึ่งก็คือ ป่าโปร่งนะครับต้นไม้จะหลอมแหลมหลอมแหลมใบไม้ที่คลุมดินอยู่ก็แทบจะไม่มี นะฮะหรือถ้าเป็นพื้นที่แห้งแล้งหรือทะเลทรายเราจะเห็นสังเกตว่าไม่มีอะไรคลุมดินเลย นะครับ แล้วบังเอิญนะฮะ ผมไปช่วยงานที่ไฮฮิลฟาร์มแล้วมันเป็นเรื่องที่ผมติดค้าง ในความทรงจำของผมก็คือ ที่นั่น ไปยึดติดกับเรื่องคำว่า ถ้า ใบไม้ทับถมข้างล่างมันจะเป็นที่สะสมของโรคกับแมลง แต่ดินที่นั่นแห้งแห้งแข็งผากเวลาเรารดน้ำนี่นะฮะรดน้ำนี่น้ำไหลทิ้งหมดมันไม่ค่อยซึม นะครับ ผมจึงเอาเรื่องนี้มาเป็นจิ๊กซอว์ตัวที่4ในการคิดเรื่องที่เมื่อเช้านี้เมื่อ ต้นเรื่องที่ผมพูดถึงว่าดินดีเป็นดินที่มีสิ่งปกคลุม นะฮะดินที่มีสิ่งปกคลุมคือดินที่มีชีวิตนะฮะ เรื่องที่5นะฮะ ผมเรียนรู้เรื่องจุลินทรีย์จุลินทรีย์ทุกตัวมีประโยชน์ต่อสภาพแวดล้อมทั้งหมด นะฮะมีบางตัวนะฮะที่มันเป็นปฏิปักษ์กับ พืชเศรษฐกิจหรือตัวเรานะฮะบางอย่างที่เป็นปฏิปักษ์กับพืชเศรษฐกิจอย่างเช่น เป็นโรคของมะม่วง นะฮะแต่อย่าลืมนะฮะ มันก็ช่วยย่อย อินทรีย์วัตถุ นะครับแต่ถ้าต้นมะม่วงไม่แข็งแรงพวกนี้มันเข้าโจมตีได้ทันที นะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์พวกนี้ต่ำมากน้อยมากซึ่งจุลินทรีย์พวกนี้ ถึงจะก่อโรคก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำมากน้อยมากกับเปอร์เซ็นต์รวม นะครับแต่พวกเราอย่าลืมนะฮะ พวกเราเวลาพ่นยา และสารเคมีเนี่ยเราพ่นไปแล้วเนี่ย มันไม่ได้ไปฆ่าหรือคุม เชื้อตัวนั้นเลย นะฮะ มันฆ่าทุกอย่าง แม้กระทั่งตัวที่คุมเชื้อตัวนั้น นะครับ แล้วเสร็จแล้ว มันทำให้แล้วเชื้อพวกนี้นี่นะฮะ มันไม่ใช่มีชีวิตอยู่เป็นเส้นใยหรือเป็นเซลล์ที่เราเห็นกันอยู่บางส่วนมันเป็นสปอร์บางส่วนพอมีอะไรมากระทบไปหน่อยมันก็สร้างซีสหรือแคปซูล นะฮะหุ้มตัวมันเอง พอยาหรือสารเคมีหมดฤทธิ์เขาก็ออกมาอีก นะฮะเขาก็ออกมาอีกเขางอกมาอีกนะฮะ ซึ่งเรื่องพวกนี้ ซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ย บังเอิญผมได้เรียนรู้ พอผมเรียนรู้เสร็จ นะฮะพอผมเรียนรู้เสร็จนะฮะ ผมก็ถือตัวนี้เป็นจิ๊กซอว์ตัวที่5นะฮะส่วนอีกจิ๊กซอว์ตัวหนึ่ง นะฮะ พวกเราอย่าลืมนะครับว่าพื้นดินเป็นอย่างนี้ อะไรที่พืชดูดขึ้นไป เป็นโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นรากลำต้น กิ่งก้านใบดอกผล พอมันขึ้นมาเป็นดอกเป็นผลเสร็จนะฮะ พอหมดอายุเสร็จมันก็ร่วงหล่น ราก นะฮะรากต่างๆที่มันหมดอายุ มันก็ตายมันก็เป็นอินทรีย์วัตถุที่แทรกอยู่รากที่เดินยื่นไปต่างๆไปที่ต่างๆเนี่ยนะฮะไปที่ต่างๆมันไปแทรกดินไปทำให้ดินโปร่งขึ้น นะฮะแล้วตัวมันรากเองเนี่ยมันยังช่วยปลดปล่อยจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์กับดิน นะครับตอนนี้อยู่ๆนะฮะอยู่ๆถ้ามันเป็นธรรมชาติเนี่ยมันก็จะตกลงมาคลุมดินเหมือนเดิมแล้วก็ย่อยแล้วกลับไป นะอะไรที่มันย่อยอะไรที่มันขึ้นไปเป็นรากลำต้นใบกิ่งก้านใบดอกผลก็คือธาตุอาหารที่มันดึงขึ้นไปเสร็จแล้วพอมันตกลงมาพอมันย่อยเสร็จปุ๊บมันก็กลายเป็นธาตุอาหาร ที่ไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายไปไหนเลย นะฮะอยู่ๆก็มีคำสอนว่า ต้องกวาดออกเพราะมันเป็นที่สะสมของโรคกับแมลง ทุกวันนี้นะฮะ ผม ได้รับคำยืนยันจากชาวบ้านทุกคนว่า นะ การทำแบบนั้นเนี่ยยิ่งทำ ปัญหายิ่งเยอะ โรคยิ่งเยอะ แมลงยิ่งเยอะ นะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ เป็นจิ๊กซอว์ตัวที่6ที่ผมเอามาคิด นะฮะ จิ๊กซอว์ตัวที่7ทุกคนไปมองว่าวัชพืช นะฮะ เป็น มาแย่งอาหาร มาแย่งทุกอย่างในดินไม่ใช่นะครับ วัชพืชเนี่ย ถูก นะฮะ ถูกใส่ร้ายเหมือนน้ำมันหมูกับน้ำมันพืช นะฮะ เหมือนไข่ เวลาล้นตลาดกับไข่ขาดตลาด นะครับไข่ล้นตลาดก็บอกว่ากินไข่ ต้องกินไข่เยอะๆเพราะไข่ในบำรุงร่างกายเพราะขาดไข่ขาดตลาดปุ๊บก็บอกว่ากินไข่เยอะๆไม่ดี นะฮะ เพราะจะทำให้คอเลสเตอรอล ในร่างกายสูง นะฮะ เรื่องเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันอยู่ที่คนจะพูดแต่หลักความจริงก็คือผมลงไปสัมผัสแล้ว พืชนะฮะโดยเฉพาะวัชพืชเนี่ยเป็นตัว ฟื้นฟูดินเป็นตัว เก็บปุ๋ยให้นะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจจังหวะและวิธีการนะฮะอย่างเช่น นะฮะ เราปล่อยให้หญ้าขึ้นเต็มที่เลย นะครับ เวลาเราจะใส่ปุ๋ยเราตัดหญ้า นะฮะ เราเอาส่วนที่ตัดนะฮะออกก่อนนิดหนึ่งแล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเสร็จเอาส่วนที่ตัดเสร็จคุมต่อ นะฮะ สิ่งแรกนะฮะ มันจะเกิดการหมุนเวียนแร่ธาตุตรงนั้น นะฮะก็คือพืชส่วนที่มันละลายแล้วพืชเอาไปใช้พืชเศรษฐกิจเราไปใช้ได้มันก็จะเอาขึ้นไปใช้ ส่วนที่ไม่ใช้นะฮะ หรือมันใช้ไม่หมด นะฮะ มันก็จะ ถ้าเราไม่มีของพวกนี้มันก็จะละลายน้ำหรือว่าซึมน้ำไป ส่วนที่ พืชหลักเราดูดไม่ทันมันก็จะซึมน้ำไปแต่ถ้ามีหญ้ามันจะดูดซับตัวนี้เป็นโครงสร้างของหญ้า นะฮะเป็นโครงสร้างของหญ้า แล้วเสร็จแล้วเวลาหญ้าตาย นะฮะเวลาหญ้าตายเนี่ยนะฮะ ธาตุอาหารต่างๆที่อยู่ในหญ้าก็จะลงถูกปลดปล่อยลงไปส่วนที่จะหายไปมีอยู่ตัวเดียวครับ ไนโตรเจน นะฮะเราก็เสริมเพราะฉะนั้นให้สังเกตดูว่า เดี๋ยว มีโอกาสก็จะเข้าสู่การบันทึกเรื่องโหมดของเรื่องวัสดุฟื้นฟูดิน ว่าผมคิดยังไง นะครับเพราะฉะนั้น พอหญ้าเนี่ย มันหมุนเวียนมันตายไปนะฮะในขณะที่หญ้านี่รากมันชายชอนไปเนี่ยนะฮะมันไปฟื้นฟูดินก็คือ นะฮะไปทำให้ดินร่วนซุย นะครับแล้วเสร็จแล้ว ระหว่างหญ้ากับพืชหลักของเราถ้าหญ้าแตกยอดอ่อน แมลงเนี่ยยังไงก็ชอบกินยอดอ่อน ของหญ้ามากกว่าพืชหลักเพราะพืชหลักมันแกร่ง นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นให้สังเกตดูว่า สวนที่ทำระบบ PRM ทุกสวน ปัญหาเรื่องโรคกับแมลง นะฮะ จะแทบไม่มีเลย นะฮะจะเห็นว่ายอดที่มันแตกออกมาทั้งต้นเลย นะฮะจะมี ใบอยู่ 2-3 ใบหรือ 3-4 ใบที่โดนกัดกินแล้วก็เสร็จแล้วก็ แหว่งไปนิดนึงแล้วก็ไม่มีรอยเลยซึ่งต่างจากสมัยก่อนที่ใช้เคมีหรือที่เราทำกันอยู่เนี่ยก็คือกินจน ใบเหลือแต่ก้านใบกับเส้นใบแค่นั้นเอง นะฮะเรื่องเหล่านี้นะฮะ พวกเหล่านี้เนี่ยที่ผมเอามาเป็นองค์ประกอบทั้งหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้น ให้มองกลับมาที่เรื่องที่ผมพูดจิ๊กซอว์ทั้ง7ตัวนะฮะ ทั้งหมดเลยพื้นฐานที่ผมพูดเนี่ยมาจากดินทั้งนั้นเลยเราจะปลูกอะไรก็ช่างเราทำดินให้ดีแล้วดินที่จะทำใหม่เนี่ยนะฮะมันจะเป็นดินอะไรก็ช่างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นดินกรวดดินหินดินทรายดินลูกรัง นะฮะดินเหนียวนะฮะขออย่างเดียวน้ำอย่าขัง นะครับมีการเดินน้ำที่ถูกต้องคือเดินน้ำออกไป นะครับ นะฮะแม้กระทั่งดินเค็มที่ผมกำลังลองอยู่ที่ ตำบลหลักชัยอำเภอลาดบัวหลวง นะครับ จังหวัดอยุธยา นะฮะผมกำลังลองให้ดูอยู่ว่า ดินเค็มฮะ ถมมา10 ปีปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น นะฮะ10 กว่าปีปลูกอะไรไม่ขึ้น แต่พอมาทำ ด้วยระบบ PRM แล้วปลูกได้ครับ ปลูกได้แม้จะไม่ดีเลิศนะฮะ แต่ก็ยังปลูกได้ เพราะ ผมถึงมั่นใจว่าหลักการ PRM เนี่ยนะฮะ เป็นหลักการที่ถูกต้องเพราะเวลาเราจะทำการเกษตรเราแก้ปัญหาที่ดิน นะครับ แล้ว การแก้ปัญหาที่ดินนะฮะเสร็จแล้วสิ่งสำคัญก็คือ มีดินแล้วต้องมีน้ำ นะครับ เป็นองค์ประกอบส่วนสภาพภูมิอากาศ สภาพภูมิประเทศเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ นะฮะไอ้นั่นคงต้องต่อปล่อยไปตามยถากรรม นะครับโอเคฮะก็เรื่อง การเกษตรอยู่ที่การทำดินเนี่ยพวกเราเอาหลักคิดที่ผม ให้คิดไปถอดเป็นบทเรียนนะฮะไปคิดนะฮะดูว่า มันเป็นบทเรียนที่สามารถที่จะนำพาพวกเราให้หลุดพ้นจากวงจรการทำลงทุนการเกษตรที่ไม่ประสบผลสำเร็จไหม